Peppermint tea อะค่ะ มันจะช่วยทำให้ เวลาเราท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องอะไรแบบนี้กิน mint tea แล้วมันทำให้ เลอมันทำให้ มันทำให้ตด <laughs> ชดา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้มาดามจะมา เปิด ถุงช้อปปิ้ง <laughs> วันนี้พอดีว่า เมื่อกี้นะคะมาดามไปช้อปปิ้งที่ Lidl มาค่ะ ทำเป็น food shopping เนาะไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวที่ Lidl แต่ว่าเนื่องจากว่าฝนตกแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์คนเต็มมาก คนเยอะมากค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยมาดามจะไม่ไปช้อปปิ้งช่วง weekend นะคะ ก็คือเสาร์อาทิตย์นี่คือจะไม่ไป เพราะว่าคนจะเยอะ วันจันทร์ก็เหมือนกัน วันจันทร์ก็ไม่ไป เพราะว่าวันจันทร์ของไม่ค่อยมี <laughs> นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไปช้อปปิ้งวันอังคาร ก็คือเล่นกอล์ฟที่คานุสตี้เสร็จขากลับก็แวะช้อปปิ้งเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่ามาดามไปเล่นกอล์ฟทุกวันอังคารที่คานุสตี้แล้วก็ขากลับเนี่ยมันผ่านผ่านที่ Lidl พอดีนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยแบบ เพราะว่าตั้งแต่ของแพงนะก็เลยอยากจะให้ดูว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะคะ คือวันนี้ที่มาดามจ่ายไปเนาะ ทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบเก้าจุดหกห้า ปอนด์ คิดเป็นเงินไทย rate วันนี้นะคะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก ตีว่า สี่สิบสี่ แล้วกันเราจะปัดเศษหมดเลยนะคะทุกคน ก็วันนี้ ใช้จ่ายไปทั้งหมด สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ดูว่าใน สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าของราคาขึ้นมากนะคะ เอามาดูกัน <laughs> อย่างที่บอกว่าไม่ให้ดูที่ช้อปปิ้งอะมาดูเปิดเปิดถุงกันเลยดีกว่านะคะมาเดี๋ยวมาเปิดให้ดูว่าเราเราได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะอ่านจากในนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ นี่เลยเห็นยอดยอดอยู่นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ สับปะรด <laughs> สับปะรดนี่ดีนะมาดามชอบซื้อมากิน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เวลาลิ้นเราเป็นฝ้านิดหน่อยอ่ะ อันเนี้ยเขาจะกำจัดได้ดีมาก คือเหมือนเป็นการทำความสะอาดลิ้นนะคะ กินอันนี้เนาะ มันจะช่วย ล้างลิ้น <laughs> สับปะรดหนึ่งอันเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท <laughs> สี่สิบสอง บาทค่ะ บ้านเราภูเก็ตเนาะ สี่ลูก ห้า ลูกร้อย แต่ว่าอันนี้เป็นสับปะรดที่มาจากคอสตาริกานะคะ สับปะรดแล้วได้อะไรมาอีก อันนี้โผล่หัวออกมาเลย อันนี้ค่ะผักชอย เพราะว่าผักชอยของมาดามที่ปลูกไว้คือหมดแล้วเนาะ สองอันนี้นะทุกคน สองหัวราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท <laughs> สี่สิบสี่ บาทฉันปลูกเองนะ ซื้อซื้อเมล็ดมาเพาะอะถุงหนึ่งได้เยอะมากได้กินทุกปี แต่พอดีว่าตอนนี้ไม่มันหมดแล้วนะคะแล้วก็นี่ค่ะ อะไรผักขมหรือที่เรียกว่า spinach นะคะ เดี๋ยวจะดูราคาให้ออร์แกนิกผักขมนะคะหกสิบสอง หกสิบสอง บาท อันเนี้ยเอ่อแค่เท่าไหร่ แค่ สองร้อย กรัมนะ สองร้อย กรัม แต่อันนี้เป็นอันที่ล้างแล้ว ถ้าล้างแล้ว ready to use อะค่ะ มันจะแพงกว่าที่ยังไม่ล้างเนาะ แต่ว่าอันที่ล้างแล้วอะทุกคนจะบอกให้ว่ามันเสียง่าย เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ข้างใน พอมีน้ำเนี่ยมันผักขมอะมันเปื่อยเร็ว เพราะฉะนั้นซื้อมาแล้วต้องรีบกินค่ะ แล้วก็ได้อันนี้มาค่ะบรอกโคลีบรอกโคลีผัดกุ้งอร่อยชอบกินนะคะ ก็ได้บรอกโคลีมาบรอกโคลีก็ สอง อันเนี้ยค่ะ ราคา สี่สิบสอง บาท สี่สิบสอง บาท ห้าร้อย กรัมนะคะ ได้บรอกโคลีเออแล้วก็ได้อะไรมาอีก นี่ค่ะได้ green apple <laughs> อันนี้ green apple ชอบอุ้มมันเสียงจะดังไหม ฉันก็เข้าลืมไปว่าไมค์อยู่ที่ตรงนี้ <laughs> ลืมไปว่ามาดามลืมว่าตัวเองใช้ไมโครโฟนเนาะไม่ต้องไม่ต้องไปถึงตรงนู้นก็ได้ อันนี้เป็น green apple นะคะ green เรียก Granny Smith Apple นะคะ หกสิบเจ็ด บาท วางไปนะคะ แล้วก็ได้อะไรมาอีก น้ำมัน น้ำมัน olive oil มาดามดูผิด <laughs> คือที่บ้านอ่ะก็ใช้ olive oil เนาะแต่ว่าปกติซื้อของ Co-op เป็น olive oil สำหรับ cooking นะคะ ตอนดูอ่ะคิดว่าสอง สองปอนด์กว่าที่ไหนได้ พอมาดูในบิล เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาวันไหนกลับไปมาดามถ่ายรูปไปแล้วกลับไปจะไปดูราคาอีกทีนึงว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะว่าเพราะว่าในนี้เขาเขียนเป็น olive oil ไมนะคะ ซึ่งอันนี้มัน olive oil อย่างเดียว ในนี้ราคาตั้ง ห้า ปอนด์สิบ สิบ สิบเก้า เพนซึ่งตกอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท <laughs> มาดามเข้าใจว่ามันครึ่งราคา แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มพอดีมันหมด เก้าสิบห้า บาท น้ำยาปรับผ้านุ่มแบบสาม สามลิตรหรือเปล่า สอง ลิตรค่ะ แล้วก็อันนี้คือเขาเรียกเป็น เอ่อ Sugar Snap สี่สิบสอง บาท ถุงนึงเนี่ยนะ สี่สิบสอง บาทค่ะ แล้วก็อันนี้ Bell Pepper พริกสามสีนะคะ พริกสามสีอยู่ที่ หกสิบ บาทหก สาม สามลูก เดี๋ยวนี้ลูกเล็กมากเลยทุกคน เมื่อก่อนลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้ลูกเล็ก ลูกเล็กเนี่ย หกสิบ เอ่อ หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็อะไรอีก พริกแดง คือพริกมาดามก็ยังมีเนาะที่ปลูกไว้อะแต่ว่าเอ่อมันยังเขียวอยู่ แล้วบางทีคือแบบว่ามันมีไม่พอเราก็เออซื้อพริกแดงมาด้วย พริกแดงอันนี้จะเป็นแบบลูกใหญ่นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทค่ะ สี่อัน <laughs> สี่ลูก ยี่สิบสอง บาทนะคะ เอาวางยังไงจะได้เห็น มันจะได้สีสันไง เออ สี่สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ cauliflower หรือว่า เอ่อ อะไร เอ่อ ผักกะหล่ำดอก <laughs> กะหล่ำดอกนะคะ อยู่ อัน อันเล็กมากเลยอ่ะ อันเล็ก วันนี้ได้กุ้งมาด้วย พอดีว่าจะทำแกงส้มกุ้งใส่กะหล่ำดอก <laughs> ตอนแรกว่าจะทำแกง เอ่อ เอ่อ กุ้งผัด ผัดบรอกโคลี แล้วก็เปลี่ยนใจพอเห็นอันนี้ อืม อยากกินแกงส้ม <laughs> แกงส้มนะคะ สำหรับ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> กะหล่ำดอก โอ๊ย อันนี้ไม่แรง สี่สิบสอง บาทนะคะ หัวหนึ่ง สี่สิบสอง บาทค่ะ เอาวางไปสวยๆ สวยๆ นะคะ แล้วก็กล้วยค่ะ กล้วยเป็นสิ่งจำเป็น <laughs> คือเวลาเราเล่นกอล์ฟทุกคนอันนี้ต้องมีนะ พอจบเก้าหลุมปุ๊บกินกล้วยหนึ่งลูก จะได้มีแรงน้ำตาลไง <laughs> น้ำตาลช่วยเติมพลังนะคะ กล้วยอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเล่นกอล์ฟเกือบทุกวัน มีแข่งเกือบทุกวัน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธเบรก วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ โอ้ เยอะ ห้า ห้า ห้าราวอ่ะ แล้วกล้วยเป็นสิ่งจำเป็น เอากล้วยราคาเท่าไหร่ กล้วย กี่ลูก ห้าลูก สามสิบแปด บาท <laughs> ไม่เร็วเนาะ กล้วย ห้า ลูก สามสิบแปด บาทค่ะ เอาวางไว้ จะเห็นกล้วยใช่ไหมอ่ะ เออ และนี่ทุกคนตื่นเต้นมาก อะไรรู้ไหม ข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดของมาดาม ข้าวโพดมันมีอันนี้ด้วย เอ่อ ข้าวโพดพร้อมเปลือก นี่ เพิ่งเห็นวันนี้มันเพิ่งมี ปกติมันจะมีแบบไม่มีเปลือกเนาะ เออ แต่รอบนี้มีเปลือก ได้มาสองอัน <laughs> ข้าวโพด เอ่อ corn on the cob ก็คือ corn ยังมีเปลือกอยู่นะคะ อันละ ยี่สิบสอง ลูกละ ยี่สิบสอง บาทนะคะ สองอันนี้ก็คือ สี่สิบสี่ บาท เออ นะคะ ยัง ยังไม่หมด นี่ถุงแรก ถุงแรก เอา วางข้าวโพดไว้ก่อน ถุงที่สอง นี่ถุงนี้หมดแล้ว <laughs> ถุงที่สอง นี่คือมาดามช้อปปิ้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อให้แบบว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอย่างที่บอกว่าช็อปวันอังคาร <laughs> นี่ได้พอดีว่าปกติไม่ค่อยกินแล้วแหละ พวกของหวานเอยอะไรเอย ตอนนี้อยู่ช่วง diet นะคะ ช่วงลดน้ำหนัก แต่ว่าพอไปเห็นครัวซองปุ๊บน้ำลายแตก <laughs> ตะบะแตกค่ะ เจอครัวซอง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตครัวซองคือชอบมาก เออ ช็อกโกแลตครัวซอง ยี่สิบห้า บาท butter ครัวซอง ยี่สิบเก้า บาท เออ นะ ได้มาอย่างละหนึ่ง ตะบะแตกหนึ่งวันวันนี้ <laughs> ไม่เป็นไรกินเที่ยง เรากินตอนเที่ยงไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เอ่ เดี๋ยวเราก็ไปเผาผลาญได้ ถ้ากินตอนกลางคืนอะเละแน่ เพราะว่ากินแล้วนอน <laughs> นะคะ เอามาดูว่าตรงนี้เราได้อะไรอีก ได้ไข่มา <laughs> ไข่ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เนาะ นอกจากว่าของขึ้นแล้วอะที่ Lidl อะค่ะ ไข่อะเขากำหนดว่าห้ามซื้อเกินสองแพ็ค มาดามก็เลยเอาแพ็คใหญ่มา พอเอาแพ็คใหญ่มาเนี่ย อันนี้คือเป็นไซส์ไซส์อันเนี้ยสิบสองลูก เป็นไซส์ใหญ่นะคะ large size ไข่สิบสองลูกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็อะไรอีกนี่ฉันได้อะโวคาโด มาดามชอบกินอะโวคาโดค่ะ เพราะว่าบำรุงผมด้วยนะ กินวันละหนึ่งลูกนะคะ อย่ากินเยอะ ก็อาทิตย์หนึ่งกินแค่สี่ลูก เพราะว่าวันละหนึ่งลูกนะคะ เราก็เฉลี่ยเอา แต่ว่าไม่ได้กินทุกวันนะคะอะโวคาโดอยู่ที่แพ็คละสี่สิบสี่ สองลูกเนี่ยสี่สิบสี่บาทนะคะ อันเนี้ยลูกละยี่สิบสองบาทอ่ะ พูดง่ายๆ เอออะโวคาโดสี่ฉันก็ได้มานะคะอะโวคาโดให้เห็นชัดๆอะโวคาโด แล้วอะไรอีก ได้เห็ดมาค่ะ มีเห็ดแพ็คหนึ่งอยู่ที่สี่สิบสองบาท อันนี้กี่กรัมมาสองร้อยกรัม สี่สิบสองบาทนะคะ เอาวางตรงนี้แหละฉันเยอะไปหมดเลย เอา mushroom แล้วฉันมีอะไรอีก ฉันซื้อไก่มาด้วยทุกคน นี่ไก่ chicken breast นะคะ chicken breast fillet นะคะ ก็คือสามร้อยกรัม หนึ่งร้อยสองบาทค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยสองบาทเนาะ เอาวางไก่กับไข่อยู่ด้วยกัน <laughs> นะคะ มีอะไรอีก มี prawn ค่ะ อันนี้เขาเรียกเป็น raw king prawn เนาะ กุ้งหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบกรัม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทค่ะ เอาวางไป เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะแกงส้ม <laughs> วันนี้ฉันได้เมนูแล้วแกงส้มวันนี้กินไปถึงพรุ่งนี้เลยค่ะ ข้าวยังไม่หุงนะว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วตายแล้วบ่ายโมงฉันยังไม่ได้กิน lunch เลยทุกคน อ่ะ ได้อะไรมาอีก อันนี้นะคะเป็น smoke salmon ค่ะ smoke salmon อยู่ที่หนึ่งร้อยสองบาทนะคะ แล้วก็มี salmon fillet นะคะ นี่มี salmon fillet ด้วยสองชิ้น เขาเรียกเป็น Scottish salmon ค่ะเอ่ออันนี้ราคาอยู่ที่สี่ปอนด์สี่สิบเก้าเพนนะคะ ก็สองร้อยบาทค่ะสองชิ้น ก็ถือว่าโอเคเนาะสองร้อยสี่สิบกรัมนะคะแซลมอนเอาของสดวางบนนั้น ฉันได้อะไรมาอีก ฉันได้ ฉันก็ได้เยอะเนาะ มีผ้าอนามัยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนับ <laughs> ก็อันนี้ได้เป็นเขาเรียกอะไรอ่า stem ginger all butter all butter cookie เป็นคุกกี้นะคะ อยู่ที่หกสิบเจ็ดบาท อ่ะ ฉันก็วางไปนะคะ คุกกี้ คุกกี้เสร็จฉันก็มีเอ่ออันนี้อีกค่ะทุกคน คุกกี้แล้วก็เป็นอันนี้ tomato มะเขือเทศนะคะ ราคาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาท มาถึงอันนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกพรุนเนาะเป็นลูกพรุนแห้งถุงหนึ่งอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท อันเนี้ยมาดามชอบกินใส่ในโยเกิร์ตตอนเช้าเนาะมันจะทำให้เราถ่ายคล่อง จริงๆค่ะอันนี้ คือปกติก็จะใส่พวกผลไม้ แต่บางครั้งเนี่ยผลไม้อะพวกเบอร์รี่เอ่อราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่บางทีมันเสียเร็ว มาดามก็ใช้ใช้อันนี้นะคะ ซื้อมาครั้งหนึ่งสองแพ็ค แพ็คหนึ่งก็เอ่ออย่างที่บอกว่า ห้าสิบแปด บาท ซึ่งมันทำให้ถ่ายคล่องมากนะคะ นี่เอาก็วางไปลูกพรุนฉัน อย่างที่บอกว่าซื้อมาสองสองอันได้มาสองอันเนาะเออลูกพรุน แล้วก็รอบนี้ก็ลองซื้ออันนี้มาด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร นี่เป็นอินทผลัมแบบไม่มีเม็ดนะคะ อันนี้ก็เอามากินเล่นได้ อันนี้แพ็คถุงหนึ่งก็ ห้าสิบหก บาทนะคะ ก็ได้มาด้วยแบบแห้ง อันนี้คือเราเอาไปกินในสนามได้นะ บางทีแบบถ้าเราต้องการน้ำตาลอ่ะ มันก็จะช่วยได้อะไรประมาณนี้นะคะ เอามีอะไรอีก เอ่ออ๋อ นี่ฉันก็มีตระกูลเบอร์รี่มาด้วยนะคะ ก็คือมีบลูเบอร์รี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ก็เอ่อเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ แล้วก็มีเอ่อแบล็คเบอร์รี่นะคะ หกสิบหก บาทนะ หกสิบหก บาท แล้วฉันก็วางไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็มีราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่วันนี้สวยลูกใหญ่มาก ชอบค่ะ เวลาเจอลูกใหญ่แบบนี้นะจัดไปมาดามก็จัดเลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด บาท เอาวางไปนี่ตระกูลเบอร์รี่ โอ้โห ฉันได้เยอะมากเลยนะ ฉันได้เยอะมาก เอามาต่อกันที่อะไรอีก ฉันก็ได้โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตเป็น natural Greek yogurt นะคะ มาดามก็ได้มาสองแพ็ค เพราะว่าชอบกิน อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเป็นกระปุกกระปุกเนาะ ซึ่งเป็นกระปุกเนี่ยมันจะทำให้สะดวก นี่แหละอย่างที่บอกว่าเอาเอาโยเกิร์ตหนึ่งกระปุกตอนเช้า แล้วก็ใส่กับลูกพรุนแห้งนะคะ กินถ่ายคล่อง <laughs> จริงๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องขับถ่ายนะ แต่ว่าคือแบบว่ากินอันนี้แล้วรู้สึกว่ามันถ่ายคล่องขึ้นนะคะ แพ็คหนึ่งเนี่ยมีสี่ มีสี่กระปุกอยู่ข้างในนะคะ ก็แพ็คหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาท นะคะ มาดามซื้อมาสองแพ็ค เพราะว่ากิน เอ่อเช้าเย็น <laughs> เช้าเย็น เย็นกินแทนของหวานนะคะ แล้วก็มีเปปเปอร์มินต์ มาดามชอบกิน เอ่อ mint tea เนาะ peppermint tea อะค่ะ มันจะช่วยทำให้ เอ่อ เวลาเราท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องอะไรแบบนี้ กิน mint tea แล้วมันทำให้ เอ่อ เลอ มันทำให้ เอ่อ มันทำให้ตด <laughs> เอาเอาจริงๆ ถ้าเกิดรู้สึกว่าแน่นท้องผะอืดผะอมอะไรอย่างเงี้ย กิน mint tea ค่ะ มันจะทำให้เราเลอในทันที แล้วก็ทำให้คล่องขึ้น <laughs> นะคะ ก็มี mint tea เอาแล้ว mint tea ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เรียกเป็น mint tea หรือไม่ก็ peppermint tea เนาะนั่นแหละ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หมดแล้วเหลืออีกหนึ่งอย่าง <laughs> หนึ่งอย่างแต่ว่าเป็นสองชิ้นอันนี้ อันนี้ของกินเล่นแบบเด็กๆ คือชอบ <laughs> เป็นขนมปังเวเฟอร์ที่ใส่ช็อกโกแลตอะเนาะ อันนี้อันหนึ่งยี่สิบเก้า บาท <laughs> ซื้อมาสองอันแบบว่าบางครั้งอะทุกคนมันก็มี feel ที่แบบว่าอยากกินช็อกโกแลตเวเฟอร์ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย มาดามก็ได้มาสองอันนะคะ อุ้ยฉันก็ได้เยอะนะ ดูนี่แหละทั้งหมดคือราคา สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ฉันได้มานี่เยอะมากค่ะ กินได้อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ไม่หมดเนาะเออและนี่นะคะก็คือเอ่อของที่ได้มาทั้งหมดวันนี้ที่ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็ถือว่าโอเคนะได้เยอะอยู่นะ สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ถ้าอยากให้มาดามไปทำ food shopping แบบนี้ให้ดูอีกก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปทำกับข้าวก่อน ไปทำไปทำไปทำเครื่องแกงส้ม